นี้ ก็จะมีอยู่2อันที่จะทำวันนี้นะครับ อันแรกก็คือ ที่ผมบอกว่าลูกเพื่อนผมใช่ไหม เขาทำ summary ไอตัวบทความของ McKinsey มาให้อ่านคราวที่แล้วเนี่ยมันคราวนี้มันถอดมาเต็มแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไม่อ่านแบบช้าๆเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะ คราวนี้ผมจะอ่านแบบ speed เลยนะ ก็เอาให้มันจบท่อนไปจะได้รู้ว่ารายงานอันนี้มันพูดเรื่องอะไรนะครับ ถ้าเมื่อวานคุณฟังโทนี่วูดซัมเนี่ย โทนี่ก็พูดถึง report อันหนึ่งของ McKinsey เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น McKinsey เนี่ยจริงๆมันเป็นบริษัทระดับโลกนะ เขาทำรายงานอะไรออกมา มันก็จะเป็นการวิเคราะห์ที่เป็นแบบสามารถเอาไปอ้างอิงต่อได้ อ่ะของอันนี้นะครับก็คือ เขาพูดถึง skill ใช่ไหมที่คนควรจะมีในอนาคตนะครับ ก็อ่ะมาดูไอ้หลานแม็กของผมนี่นะ มันถอดอะไรมาบ้างนะครับ เขาบอกว่าในอนาคตใช่ไหม เดี๋ยวนะผมทำวิธีเดิมให้ดูก่อนแล้วกันนะ นี่เป็นแกนประโยคนะครับ บอกว่าในอนาคตนะครับ มีทักษะอีกหลายอย่างใช่ไหมครับ ที่จำเป็นนะครับในการสมัครงานนะครับ เพื่อ เพิ่ม รายได้นะเพื่อเพิ่มเงินเดือนนะครับ ประโยคถัดไปผมหาแกนประโยคก็คืออันนี้นะครับ ตัวเล็กไปไหม ขยายก่อน ทักษะเหล่านี้นะครับ เรียกว่าเดลต้า นะครับสำหรับบทความนี้นะเขาเรียก skill ว่าเดลต้านะครับ ประโยคถัดไปแกนประโยคอยู่นี่ skill ที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเดลต้าอันนี้นะครับ ก็วัด จาก ประสิทธิภาพในการใช้งานคือความคล่องแคล่วในการใช้งานนะครับ ประโยคถัดไปอยู่นี่นะครับ การที่เรามีประสิทธิภาพใน ทักษะ บางเรื่อง แบบเจ๋งๆนะคือแบบถนัดในบางเรื่องแบบ มากกว่าคนอื่นเขาเนี่ย ก็จะช่วยให้เรา คล้ายๆว่าหางานได้ง่ายขึ้นนะคือสามารถ มีชีวิตการทำงานในอนาคตได้ดีกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนงานได้นะครับ ถึงไหนแล้ว เขาบอกว่ามี ทักษะทั้งหมด 4 กลุ่มนะครับ หลักก็จะมีเรื่อง cognitive อันนี้จะเป็นเรื่องของ สมองใช่ไหมความสามารถในการคิดสมองอะไรพวกนี้นะครับ ความสามารถเรื่องการ ปฏิสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างนะครับself leadership ก็คือเหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะเหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเองคือเราสามารถดูแลตัวเองได้เป็นผู้นำของตัวเองได้นะครับ แล้วก็มีทักษะเรื่องดิจิทัลนะครับ เรื่องคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ผมกำลังนึกเรื่องพวกผู้บริหารประเทศอยู่ตอนนี้นะ ว่าไอ้ผู้บริหารประเทศยุคนี้เนี่ยมันมี4ข้อนี้ไหมรู้สึกว่ามันจะไม่มีสักอย่างนะครับ แต่ว่าพวกคุณเป็น future นะ พวกคุณจะต้องมีทั้ง4อย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าอันนี้เขาก็ไปวิจัยนะครับใน 15 ประเทศนะครับ แล้วก็ผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ ก็ ไปปรากฏว่าเขาพบว่าเขาไอ้พวกนี้ไปทำคะแนนต่ำในเรื่อง cognitive กับดิจิทัลเว้ยคือความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรพวกนี้นะครับ กับทักษะด้านคอมพิวเตอร์ต่ำว่ะ คือมัน surprisingly นะคือเพื่อประหลาดดีว่าทักษะพวกนี้ทำไมมันต่ำเนาะ เขาบอกว่าสองอันนี้มันเป็น เขาบอกว่าสองอันนี้มันเป็นสองอันที่ยากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ เขาบอกว่างานบางอย่างเนี่ย มันจะ will not exist ก็คือมันจะไม่มีอีกแล้วนะสำหรับมนุษย์นะ เพราะว่า AI อ่ะ มันเข้ามา แทนที่ได้นะครับ อีกหน่อย AI จะเป็นเรื่องปกติธรรมดามากนะในอนาคตนะครับ ตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยตรงนี้แหละไอ้ที่ว่าเรื่องการจ้างงานนะมันถึงเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับ งานหลายงานนะครับ ก็ต้องการคนที่สามารถปรับตัวนะครับ เข้ากับสิ่งแวดล้อม แล้วก็สภาพการทำงานแบบใหม่นะครับ ของโลกในอนาคตนะครับ คนนะครับ ที่ ต้องการ เรียกว่าเลื่อนตำแหน่งขึ้นน่ะ จะต้องนี่ครับจะต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับ ในเรื่องของ หุ่นยนต์ robotic นะครับ เรื่องของ computer science นะครับ เรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ย เพราะว่า โลกเนี่ยกำลังถูกกลืนนะครับ อันนี้เป็น verb เนาะโลกเนี่ยกำลังถูกกลืนด้วย AI นะครับ ทีนี้ด้วยการพัฒนาหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งมันไปเกินกว่าจินตนาการของเราเนี่ย คนนะครับที่มี อะไรนะรายได้สูง ที่ต้องที่ใครว่าคนที่ต้องการมีรายได้สูงเนี่ยก็จะต้องพัฒนา หรือวางแผนการทำงานของตัวเองเนี่ยในสถานที่ทำงานนะครับ ไอ้ความคล่องแคล่วหรือว่าประสิทธิภาพในการใช้ทักษะ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความพึงพอใจในงานด้วยนะครับ ถ้าเรามี good mental physical well-being นะครับ ก็คือ ถ้าเรามี สุขภาวะที่ดีนะครับ ทั้งในแง่ของ mental คือเรื่องของความคิดเรื่องของสมองนะ แล้วก็ทั้งในแง่ของร่างกายนะครับ คือสุขภาพดีทั้งกายทั้งใจอะนะครับ ก็จะช่วยนะครับให้เราเนี่ยสามารถมีความพึงพอใจในงานที่เรากำลังทำอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องคำศัพท์นะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในรายงานของ McKinsey ด้วยนะครับ ทักษะพวกนี้นะ ในที่สุดแล้วนะครับ will soon be helping นะครับ ก็คือในที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาช่วย เรื่อง ระบบการศึกษาในอนาคตนะครับ เพราะว่า ทักษะพวกนี้เนี่ยมันเป็นทักษะที่จำเป็นนะครับ ในการทำงานในอนาคตอันใกล้นะครับ แล้วก็เรื่องพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยให้รัฐบาลนะครับ ไป take action ก็คือไปลงมือนะครับ reform คือปฏิรูปการศึกษาด้วยนะครับ ก็คือเนี่ย พอรู้ว่าทักษะ 4 อย่างนี้มันเป็นเรื่องจำเป็นใช่ไหม พอรัฐบาลแต่ละประเทศรู้ละว่าเนี่ย ทักษะกลุ่ม 4 กลุ่มนี้เป็นเรื่องจำเป็นอ่ะเขาก็จะได้ไป เหมือนไปออกแบบไปวางแผนการปฏิรูปการศึกษาของประเทศตัวเองได้อย่างนี้นะครับ ว่าควรจะไป ปรับเรื่องวิธีการเรียนเนื้อหาการเรียนยังไงนะครับ นี่ผมอ่านไปเรื่อยๆแล้วผมก็เทียบกับประเทศไทยไปเรื่อยๆเลยนะ ของเราคง reform ยากนะเพราะดีของเรายังต้องไปเรียนเรื่องประวัติหมาอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ปากกาก่อน มาถึงประโยคนี้นะครับ ก็ผู้คนนะครับ เขาวัดตัว outcome นะครับ ก็คือตัวผลลัพธ์ของการจ้างงานนะครับ วัดเรื่องรายได้ เข้าที่สูงนะครับ แล้วก็เรื่องของ job satisfaction โอเค คือเหมือนกับ3เรื่องนี้จะเป็นเรื่องหลักๆที่เขาจะดูกันเนาะ ก็คือดูว่าการจ้างงานเป็นยังไงนะครับ รายได้เป็นยังไง แล้วก็พึงพอใจในงานที่ตัวเองทำไหมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปดูเนื้อหา ในเดลต้าที่เขาสรุปตอนสุดท้ายของรายงานเนี่ยเดี๋ยวคุณถึงจะเข้าใจตรงนี้ว่าเขาเขียนอะไรไว้นะ แต่ว่าเดี๋ยวอ่านให้จบท่อน summary พวกนี้ก่อนนะครับ เขาบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องของการจ้างงานนะ เดลต้าที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการปรับตัวนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของรายได้ที่สูงเนี่ยรายได้ที่สูงก็จะขึ้นกับเรื่องของความมั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วก็เรื่องการวางแผนพัฒนางานนะครับ ส่วน ความพึงพอใจในงานเนี่ยมันจะไปคู่กับเรื่อง ความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ เรื่องสุขภาวะทั้งกายทั้งใจพวกนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปเข้าใจตอนที่เห็นรูปเดลต้าตอนสุดท้ายนะครับ ไอ้ด้วยความรู้ที่เมื่อกี้บอกไปเนี่ย อันนี้มันจะไปช่วยให้เราเนี่ย สามารถ ไปวางแผนพัฒนาตัวเองได้นะครับ ว่าไอ้พวกเรื่อง reskill upskill อะไรพวกนี้เราควรจะพัฒนาทักษะในด้านไหนนะครับ แล้วก็ พัฒนาเด็กหรือว่าคนรุ่นใหม่ต่อไปเนี่ยเราควรจะไปพัฒนาแบบไหนนะครับ แล้วก็บอกว่าของใหม่ก็ย่อมดีกว่าเสมออะไรเงี้ยนะครับ นี่ผมก็นึกถึงเรื่องนอกเรื่องอีกแล้ว อันนี้ผม มันจะมีเพื่อนหมอบางคนที่เรียนหนังสือมาแล้วก็เชียร์วัคซีนเชื้อตายอยู่นั่นแหละนะครับ แล้วก็บอกว่าวัคซีนเชื้อตายเนี่ยปลอดภัยสุดนะครับ ในการรับมือกับเชื้อโรค ก็ วิธีคิดของผมที่ไม่ใช่หมอก็ง่ายๆเลยเนาะคือเชื้อโรคมึงเป็นเชื้อโรคใหม่อะมึงยังเอาวิธีเก่าๆไปจัดการกับเชื้อโรคใหม่มึงคงจัดการได้หรอกนะครับ Newer is better นี่ไม่ได้ใช้กับวัคซีนอย่างเดียวนะ Newer is better นี่ก็ใช้กับ เชื้อโรคได้เหมือนกันนะเชื้อโรคใหม่มันก็ย่อมเก่งกว่าเชื้อโรคเก่าอะ ถ้าเรายังใช้วิธีดั้งเดิมเมื่อ100 ปีที่แล้วจัดการมันได้อย่างนี้แปลว่า เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสิใช่ไหมเราก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติ แล้วก็สามารถอยู่ในโลกอนาคตได้อย่างดี ซึ่งมันไม่ใช่ไงใช่ไหม เดี๋ยวนะ พอดีความคิดมันกระเจิดกระเจิงไปแล้วเดี๋ยวดึงกลับมาก่อน อ๋อผมบอกว่าผมจะเล่านอกเรื่องให้ฟังนิดนึง เปิดกล้องเล่านิดนึงให้เป็นความรู้ไว้ พอดีบางทีเราอาจจะ ไปอ่านเจอข่าวอะไรแบบนี้นะ แต่นี้ผมเอาข้อมูลของตัวเองมาเล่าให้ฟัง ของผมเป็นค็อกเทลรุ่นแรกนะ เข็มแรกที่ผมได้ฉีดคือซีโนแวค แล้วก็เข็ม2ที่ผมฉีดไปแล้วคือ AZ นะครับ ซีโนแวคผมฉีดไปเมื่อต้น กรกฎามั้ง ผ่านไป3อาทิตย์เขาก็จะให้ผมฉีดเข็ม2คือ AZ งั้นก่อนจะฉีดเข็ม2ผมเลยไปวัดภูมิมาไปเจาะเลือดมาปรากฏว่าภูมิผมได้44นะครับ ขั้นต่ำที่เขาจะถือว่ามีภูมิต้านทานได้ก็คือ45ก็เล่าให้ฟังครับว่าฉีดซิโนแวคก็คือมีค่าเท่ากับไม่มีภูมินะครับ เล่าให้ฟัง ใครจะเอาข้อมูลมาตีว่าไม่จริงเป็นข้อมูลเมคข้อมูลอะไรเงี้ยก็อันเนี้ยมันเป็นเลือดผมเองอะนะผมก็เชื่อเลือดผมอะว่า ฉีดไปแล้วไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับ เล่าให้ฟังนอกเรื่อง กลับมาประโยคท้ายละ ก็ คนส่วนใหญ่นะครับก็ใช้เดลต้านี่เนาะ ในการ ทดลองนะครับแล้วก็หาไอการศึกษาที่มันแบบเรียกว่า affordable คือสามารถมีกำลังทรัพย์ในการจ่ายได้นี่ผมอ่านไม่ค่อยเข้าใจประโยคนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าทีนี้พอกลับไปดูที่ผลลัพธ์รวมทั้งหมดนะครับ เรื่องของ critical thinking นะครับความคิดเชิงวิพากษ์นะ critical ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าวิกฤตนะครับ critical ตัวนี้มาจากคำว่า criticize ที่แปลว่าวิพากษ์วิจารณ์น่ะ คือคำนี้มันเป็น adjective เนาะเขียนยังไงว่า adjective a d j นะครับเป็น adjective แต่ว่ารูปที่เป็น verb ของมันอ่ะคือ criticize นะครับอันนี้เป็น verb แปลว่าวิจารณ์นะครับแล้วก็ คำวิจารณ์เนี่ยคำวิจารณ์เนี่ยก็คือเขียนว่าอย่างนี้ critique นะครับมันเขียนได้สองแบบจะเขียนอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเขียนอย่างนี้ก็ได้ เนาะเราก็ stress ที่นี่นะครับ critique อันนี้เป็นนามอันนี้แปลว่าคำวิจารณ์ นะครับ ก็คือเนี่ย critical thinking คือความคิดเชิงวิพากษ์นะความคิดเชิงวิพากษ์วิจารณ์นะคิดวิเคราะห์แยกแยะนั่นแหละนะครับ แล้วก็ แต่จริงๆถ้าเกิดเป็นความหมายสำหรับผมนะคำว่า critical thinking นะถ้านึกไม่ออกว่ามันคืออะไรนะความคิดเชิงวิพากษ์เนี่ย คือการที่เรา ถาม คำถามกับทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตคุณอะทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยคือ critical thinking นะครับอันนี้คือนิยามง่ายสุดนะ แล้วก็มีเรื่องของการสื่อสารนะครับมีเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีนะครับคือเรื่องพวกนี้นะครับ critical thinking communication well-being พวกนี้ จะเป็น common requirement นะครับก็คือจะเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานเลยในอนาคตนะครับ แล้วก็บอกว่าโลกมัน กำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ะตอนท้ายๆนี่อ่านแล้วอาจจะเริ่มงงๆนะเดี๋ยวเราไปดูใน รายงานของ McKinsey เอาแล้วกันนะครับ